วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำขวดมหัศจรรย์นะคะ ขั้นตอนแรกนำน้ำร้อนเทใส่ลงไปในขวด จากนั้นปิดฝาแล้วเขย่าสังเกตการเปลี่ยนแปลงของขวด จากนั้นให้นำธูปใส่ลงควันของธูปใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เขย่าขวดอีกครั้ง แล้วก็สังเกต การเปลี่ยนแปลงภายในขวดค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการตัดขวดนะคะ ให้เราตัดขวดออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งให้ใส่น้ำร้อนลงไปค่ะ แล้วก็ส่วนที่สองให้ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เอาควันจากธูปใส่ลงไปในส่วนที่หนึ่ง จากนั้นให้นำส่วนที่สองไว้ข้างบน แล้วทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาที แล้วยกขึ้นดูปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นค่ะ